Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักนะคะให้กับชาวราศีตุลนะ ประจำเดือนพฤษภาคมว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อันไหนที่ตรงกับคุณก็รับไว้ อันไหนที่ไม่ตรงมันอาจจะตรงกับชาวราศีตุลคนอื่นก็ได้นะคะ เพราะเราไม่ได้เกิดวันเวลาเดียวกันนะ โอเค อาจารย์ก็จะขอดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ ขอพร้อมกับสรุปไพ่ความรักให้กับชาวราศีตุลด้วยนะ อดีตรักของชาวราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างคะ สามเหรียญ สองดาบ สี่เหรียญ เก้าเหรียญ และก็6ดาบนะคะ สำหรับอดีตรักนั้นนะคะของชาวราศีตุลนะ จากที่อาจารย์เห็นได้ชัดเจนเลย มันต้องมีในเรื่องของแบบ คนที่กักความสัมพันธ์นะ ในความรักครั้งนี้นะคะ คือมันเป็นอดีตไปแล้วแหละนะคะ แต่มาดูที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สามเหรียญ สำหรับไพ่สามเหรียญเองนั้นนะ อาจารย์รู้สึกว่าความรักของคุณในครั้งนี้มันอาจจะเกิดขึ้น กับแบบที่ใกล้ชิดกัน บางคนอาจจะแอบรักกับเพื่อนร่วมงาน อาจจะแอบรักกับเพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้กับคนใกล้ชิดนะคะ รู้สึกได้ว่าความรักครั้งนี้มันเกิดจากคนที่แบบสนิทสนมความใกล้ชิดกันนะคะ อะไรประมาณนี้นะ ในอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สองดาบ สำหรับไพ่สองดาบอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีตุลนั้นนะคะ เหมือนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะมีตัวเลือกนะคะ หรือมีโลกสองใบ ในเวลาเดียวกันนะคะ หรือคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกัน แต่ถ้าจะบอกว่าให้เลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ย เขาไม่เลือกนะ เขาจะเก็บเอาไว้ทั้งสองคนเลยนะ หรือเขาจะคบพร้อมกันทั้งสองคนเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะ ในกรณีนี้นะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่สี่เหรียญ สำหรับไพ่สี่เหรียญแล้วนะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร ขี้หึง ขี้หวงนะคะ ขี้กักความสัมพันธ์ด้วยนะคนนี้นะ กักความสัมพันธ์เอาไว้ อาจจะกักเอาไว้เป็นคนคุย กักเอาไว้เป็นเพื่อน กักเอาไว้เป็นที่ปรึกษา มีหลายสถานะ แล้วแต่จะแจกแจงอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามีการแบบ คบหรือกักความสัมพันธ์นั้นเอาไว้เยอะมากอะไรอย่างนี้นะ แถมเป็นคนที่ขี้เหนียวด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะจ่าย ไม่ค่อยอยากจะอะไรอย่างนี้นะ ขนาดไปจีบเขาเนี่ยยังไม่ค่อยอยากจะลงทุนเลยนะ นี่คือไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่เป็นแบบนี้เนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่9เหรียญ สำหรับไพ่9เหรียญนั้นในอดีตนะคุณเป็นคนที่ มีความพอใจในตัวเองหรือบางคนมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะมีเงินเก็บนะคะมีงานในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นเองนะคะคุณจึงรู้สึกว่า ขอแค่มีเงินขอแค่มีงานหน้าที่การงานดีแค่นั้นก็มีความสุขแล้วความรักจะมาเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเมื่อนั้นนะคะไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ไขว่คว้านะนี่คือกรณีของบางคนนะชาวราศีตุลที่คิดแบบนี้นะคะหรือบางคนอาจจะมีแฟนอยู่แล้วแต่ก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีหรืออาจจะแบบ มีก็คบเยอะคบกันกับหลายคนหรือว่าเช็คกักไว้คุยกักไว้อะไรเงี้ย นะคะยังไม่ถึงทางที่จะเลือกอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่6ดาบสำหรับไพ่6ดาบนะอาจารย์รู้สึกว่าภายในใจ ของชาวราศีตุลหลายๆคนเลยนะคะมีเรื่องหนักอกหนักใจหรือมีปัญหาเรื้อรังในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้คุณคิดอย่างนี้นะคะว่าปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยการใช้เวลา หรือเวลาจะเป็นตัวช่วยในการคลี่คลายปัญหาทุกอย่าง นะคะ ระยะทางยังพิสูจน์ม้าเลย กาลเวลาก็พิสูจน์คนเช่นเดียวกันเนาะค่อยๆดูกันไปหรือค่อยๆแก้ไขกันไปนะคะเวลา ดีที่สุดนะในการแก้ไขปัญหาเนาะ อะไรที่แก้ไม่ได้ก็ขอให้ ต้องใช้เวลานะคะในการ แก้ไขปัญหานั้นๆที่มีเรื่องติดค้างภายในใจของชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ รู้สึกได้ว่าในช่วงอดีตนั้นคุณเคยคบกับชาวธาตุดิน ธาตุลมนะคะ ต่อมานะคะอาจารย์ขอดูในส่วนของปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Star 7 เหรียญ 3 ดาบ อารมณ์ร้อนนะเนี่ยคุณเป็นคนใจร้อนนะ Eight of Wands King of Cup นะคะ ในช่วง ปัจจุบันนี้นะคะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาว ราศีตุลนั้นนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณได้ไพ่เดอะสตาร์นั้นหมายความว่าเป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศีตุลที่เคยคบกับชาวราศีกุมมาก่อนนะคะหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะ แล้วอาจารย์รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้บางทีมันก็เข้ามาครั้งเดียวแบบ สองคนอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณหนักใจไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบคบซ้อนหรือว่ามีโลกสองใบหรอกนะคะแต่ว่า มันเป็นคนที่เรารักที่แบบเข้ามาพร้อมกันในเวลาเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะจึงทำให้คุณนั้นมีความลำบากใจอยู่นะคะในครั้งนี้เป็นความรักที่ต้องเลือกนะคะ แต่รู้สึกแล้วคุณเป็นคนที่แบบ น่าจะคบกับคนที่ใจเย็น นะคะคบกับคนที่ใจเย็นพอสมควรถ้าคบกับคนใจร้อนนี่ป่านนี้เขาคงเร่งรัดคุณให้แบบ ชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งหรือเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่าคุณอาจจะคบอยู่กับคนสองคนในเวลาเดียวกันนะนี่คืออีกกรณีหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ชอบอยู่สถานที่เย็นๆไม่ชอบทำงานที่อยู่ภายใต้ความกดดันอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่7เหรียญสำหรับไพ่7เหรียญอาจารย์รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พินิจพิจารณาในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีนะคะคุณจะรักใครชอบใครหรือกำลังจะคบใครอยู่นี่คุณมีการสืบการส่องมีการไปเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นการแบบรู้หรือเป็นการให้คะแนนว่าแต่ละคนนั้น จะสามารถที่จะมีศีลเสมอกันกับคุณได้หรือไม่อะไรอย่างนี้นะคุณจะเลือกคบคนนะไม่ใช่ว่าจะใครเข้ามาจีบใครเข้ามารักคุณคุณก็จะคบหมดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ คุณเป็นคนที่เลือกคบคนอยู่พอสมควรนะไม่ว่าจะในเรื่องของเพื่อนหรือในเรื่องของคนรักเช่นเดียวกันนะนี่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าเป็นเรื่องในการเงินนะอาจารย์ก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะในเรื่องของการเงินคุณเป็นคนที่พิจารณาเป็นคนที่คิดแบบว่าถ้าจ่ายนี่มันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือไม่อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่3ดาบในช่วงปัจจุบันนี้อาจารย์รู้สึกว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะโดนหลอก นะในกรณีนี้นะคะโดนหลอกหมายความว่าอะไรอาจารย์อาจจะเขาหลอกให้คุณรัก บางทีเขาอาจจะบอกว่าเขานั้นเป็นคนโสดหรือไม่มีแฟนแต่ที่จริงแล้วคุณอาจจะมารู้ภายหลังนะคะหรือกำลังจะรู้นี่แหละในช่วงปัจจุบันนี้นะว่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเขามีเจ้าของอยู่แล้ว นะคะนี่จึงเข้าเกณฑ์ที่จะโดนหลอกในเรื่องความรักนะคะเป็นมือที่3ของเขาโดยที่ไม่รู้ตัวหรือบางคนเนี่ย อาจจะเต็มใจเป็นมือที่3ของเขาเลยก็ได้นะในกรณีนี้เช่นเดียวกัน นะ มันมีเรื่องของรักสามเศร้าเกิดขึ้นนะมันเป็นความรักที่ไม่ค่อยปกติสักเท่าใดนักนะคะใน ช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของใจร้อนในการแบบ รักใครเนี่ยปุบปับคบกันแล้วก็แบบ ลงเอยกันเลยอะไรเงี้ยก็ขอให้ดูดีๆก่อนก็แล้วกันมันมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกได้ง่ายๆมันมีเกณฑ์ที่จะไปเป็นมือที่3ได้ง่ายๆหรือ เขาอาจจะดึงมือที่3เข้ามาในชีวิตของชาวราศีตุลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Wands สำหรับในช่วงปัจจุบันนี้อาจารย์รู้สึกว่าคุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆในชีวิตที่คุณอาจจะ ไม่เคยทำมาก่อน บางคนนี่มีการ move on จากความรักเดิมๆนะบางคนเพิ่งจะจบความสัมพันธ์มาแบบ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะจบนานแล้วแหละนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองควรที่จะเริ่มต้นใหม่ควรที่จะ เปลี่ยนตัวเองบางคนอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้สวยขึ้นอยากจะให้แฟนเก่านั้นเสียดายนะมีกรณีนี้ด้วยนะ บางคนอาจจะเปลี่ยนตัวเองให้มีคุณค่ามากขึ้นอะไรอย่างนี้นะทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้นอะไรอย่างนี้นะมันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงกับตัวคุณ นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ King of Cups สำหรับไพ่ King of Cups นะคะอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีตุลนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะคุณอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณนะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีตุลนะ แต่เขาเป็นคนที่รักคุณเนี่ยรักจริงรักจากใจนะไม่ได้รักคุณด้วยทรัพย์สินหรือเงินทองหรือว่าไม่ได้รักคุณด้วยความที่คุณมีรถขี่รถนั่งมีบ้านสวยหรืออะไรอย่างนี้นะเขารักคุณด้วยความรู้สึกที่รักจริงๆนะคะไม่ได้รักด้วยทรัพย์สินหรือวัตถุอะไรอย่างนี้นะคะผู้ชายคนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งนะคะที่จะเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้นะแต่เขารู้สึกว่าเขาเป็นชายวัยกลางคนนะอายุประมาณ40 ปีขึ้นไปได้นะสำหรับคนคนนี้แถมเขาเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งนะสำหรับคนคนนี้นะทำกับข้าวเก่งหรือเขาอาจจะมีธุรกิจร้านค้าร้านอาหารเป็นของตัวเองก็ได้นะคะในกรณีของผู้ชายชาวราศีตุลอาจารย์รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งนะ หรือคุณอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองเกี่ยวกับในเรื่องของร้านอาหารหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับอาหารธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารนั่นเองนะคะ นะ โอเค อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงปัจจุบันนี้คุณจะคบอยู่กับชาวธาตุลมชาวธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะคะ โอเคอาจารย์ขอดูในส่วนของอนาคตนะในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะว่าความรัก ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะ สี่เหรียญ สี่ดาบ Queen of Cups สี่ไม้ และก็ Queen of Pentacles นะคะ สำหรับในช่วงอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนั้นนะ มาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะ ก็คือไพ่สี่เหรียญนั่นเองสำหรับไพ่สี่เหรียญนะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง แล้วก็แถมเป็นคนที่กักความสัมพันธ์ด้วยนะ บางทีเขาอาจจะคบไว้กับหลายคนเอาไว้เผื่อเลือกหรือว่ากักเอาไว้นะ บางทีก็อาจจะไม่ได้รักเท่าไหร่แหละ แต่ว่าก็กักเอาไว้ก่อนนะ เป็นคนที่กักความสัมพันธ์เก่งมากนั่นเองนะ แถมเป็นคนที่ขี้เหนียวด้วยนะ จะไปจีบใครนี่แทบก็จะไม่อยากจะลงทุนด้วยซ้ำไปนะ สำหรับคนคนนี้นะคะ อันนี้คือกรณีของไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งที่เป็นแบบนี้เนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ดาบ สำหรับไพ่สี่ดาบนะ อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้นะ บางคนเนี่ยมีการบล็อกกันนะ บล็อกกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก บล็อกกันทาง Facebook Instagram Line Twitter แล้วแต่จะบล็อกนะคะ มันมีกรณีนี้จริงๆนะ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่บล็อกกันในช่วงกรณีนี้นะ อาจจะมีเรื่องงอนกันไม่เข้าใจกัน หรือบาง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นนอกใจกันแล้วทำให้แบบอีกฝ่ายหนึ่งงอน หรือมีเรื่องแบบไม่พอใจกัน ในช่วงนี้ก็มีการบล็อกกันเกิดขึ้น หรืออีกกรณีหนึ่งเป็นการบล็อกใจนะ บล็อกใจในที่นี้หมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากคุยแล้วกับคนเนี้ย ไม่อยากอธิบายแล้ว เหมือนมันไม่ได้รู้สึกสำนึกอะไรในสิ่งที่แบบ เขาเคยทำผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เบื่อที่จะให้อภัยแล้ว ไม่พูดไม่คุยด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นการบล็อกใจนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ Queen of Cups อาจารย์ขอแบ่งเป็น2กรณีนะ กรณีแรกเป็นผู้หญิง ชาวราศีตุลนะคะ มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงนะคะ ดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านได้ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้า รู้สึกว่า ถ้าผู้หญิงชาวราศีตุลนั้นรักใครชอบใครคุณก็จะเชื่อฟังแฟนเชื่อฟังสามีหรือภรรยา นี่ ก็ ถือได้ว่าได้ภรรยาที่ดีมากนะ สำหรับผู้ชายที่จะมาคบกับผู้หญิงชาวราศีตุลในช่วง เดือนพฤษภาคมนี้เธอมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นกรณีของผู้ชาย ชาวราศีตุลนั้นจะได้ภรรยาที่มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูง นะคะดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านได้ดีหรือได้แฟนที่แบบว่านอนสอนง่ายนะคะพูดยังไงเธอก็เชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ เธอเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ค่อยเด็ดขาดนะบางทีคุณอาจจะทำผิดหรืออะไรเธอก็ให้อภัยคุณตลอดอะไรอย่างนี้นะคะ นะต่อมาเป็นไพ่ สี่ไม้สำหรับไพ่สี่ไม้นะมันจะมีเรื่องที่แบบทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะชาวราศีตุลบางคนอาจจะมีความมั่นคงในชีวิตบางคนอาจจะมีแผนว่าจะสร้างบ้านด้วยกันบางคนอาจจะมีแผนว่าจะสร้างเรือนหอด้วยกันนะความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบนั้น หรือมันมีเกณฑ์ว่าคุณสองคนนั้นจะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยการลงเอยกันด้วยการมีพิธีมงคลสมรสหรือมีเรื่องที่จะน่ายินดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณสองคนอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles สำหรับไพ่ Queen of Pentacles อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ผู้หญิงนะขอแบ่งเป็น2กรณีก่อนนะผู้หญิงชาวราศีตุลนั้นจะเป็นผู้หญิงที่มีรสนิยมดีนะ ถ้าใครจะมาจีบเธอก็รู้สึกว่า เธอก็ต้องดูด้วยว่าคุณนั้นสามารถดูแลเธอได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะหรือบางทีเธออาจจะทำงาน ธนาคารหรือทำงานเกี่ยวกับสินเชื่อการเงินอะไรอย่างนี้นะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงที่จะได้ แฟนที่จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของทำงานธนาคารเกี่ยวกับสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินนะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีตุลนะ ผู้ชายชาวราศีตุลอาจารย์รู้สึกว่าคุณนั้นจะคบหรือ กำลังจะดูใจกับคนที่หรือผู้หญิงที่แบบมีฐานะดีมากกว่าตัวเองนะ ดูเธอเหมือนเธอแบบ เป็นคนรวยมาตั้งแต่เกิดนะคะหรือเธอเป็นคนที่มี ฐานะดีทางครอบครัวหรือมีธุรกิจส่วนตัวของเธอเองอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนแบบ ฐานะทางการเงินกับคุณกับเธอนั้นแตกต่างกันนะอันนี้คือในกรณีของผู้ชายชาวราศีตุลนะคะ เธออาจจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของด้านธนาคารด้านการเงินที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคอาจารย์จะขอสรุปไพ่เลยนะให้กับชาวราศีตุลนะคะในช่วงเดือน พฤษภาคมนะคะ The Emperor 6 ไม้แล้วก็ 8 ดาบนะคะ สำหรับ The Emperor นะคะเป็นไพ่สรุปด้วยนั่นหมายความว่าชาวราศีตุลนั้นนะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคุณจะ คบหาดูใจกับคนที่แบบอายุมากกว่าคุณนะหรือมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคุณจะคบอยู่กับ ชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตนเองนะคะอาจจะเริ่มต้นมาจากศูนย์จากที่ไม่มีอะไรเลยเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะแล้วก็เขาเป็นคนที่อดทนในการทำงาน จนเขามาถึงจุดนี้นะ เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะถึงแม้ว่าแต่ก่อนเขาอาจจะเริ่มต้นมาจากศูนย์หรืออาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากอะไรก็ตามเนาะ บางคนถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาตินะเขามีเกณฑ์จะเป็นนักการเมืองท้องถิ่น นะ อาจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นสสสว เกี่ยวกับนักการเมืองอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะบางทีเขาอาจจะจู้จี้ขี้บ่นกับคุณไปบ้างนะบังคับคุณไปบ้างอันนี้ด้วยความที่เขามีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่นั่นเองเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่6ไม้สำหรับไพ่6ไม้อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีตุลนั้น จะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ นะมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นตัวคนรักของชาวราศีตุลเองก็ได้นะที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่หรือเลื่อนฐานเงินเดือนมากขึ้นนั่นเองนะคะ นะ มันจะมีเรื่องที่แบบทำให้ตัวคุณเองมีความภูมิใจในตัวคุณเองหรือมีความภูมิใจในตัวแฟน หรือสามีหรือภรรยาของคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่8ดาบ ไพ่8ดาบนั้นถือได้ว่าเป็นไพ่เสียนะทางไพ่ ยิปซีนะคะ ไพ่ใบนี้ได้มาบอกว่าถือได้ว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะถ้าใครเข้ามาดูคลิปอาจารย์ก่อนที่จะถึงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ช่วยเหลือคนอื่นแต่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะในเรื่องของเอกสารสัญญาเช่นเดียวกันบางคนเนี่ยมีเรื่องถึงขึ้นลงขึ้นศาลได้ด้วยเช่นเดียวกันนะบางคนอาจจะไปค้ำประกันให้เพื่อนให้ ญาติพี่น้องหรือแม้แต่คนรักของตัวเองอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้กับตัวคุณเองได้นะคุณต้องดูดีๆนะคะจะไปค้ำจะไปเซ็นสัญญาหรืออะไรให้ใครนะคะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทำนะ เพราะมันจะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคุณจะมีความยุ่งยากในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะบางคนอาจจะยุ่งยากถึงขั้นแบบขึ้นลงขึ้นศาลกันได้เลยนะคะ คุณเนี่ยทำงานอยู่ภายใต้ความกดดันนะมีชาวราศีตุลหลายคนเลยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีงานหรือการทำงานของคุณอยู่ภายใต้ความกดดันมากขึ้นนะคะ หรือคุณมีเรื่องที่แบบอึดอัดใจที่ไม่สามารถบอกใครได้นะคะในเรื่องของความรัก บางคนก็เก็บไว้คนเดียวไม่ปรึกษาใครอะไรเงี้ย นะคะทำให้คุณมีความลำบากใจแล้วก็อึดอัดใจภายในใจลึกๆนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอาจารย์ก็จะขอพูดว่าถ้าในเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าชาวราศีตุลนั้นจะมีการคบอยู่กับชาวธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ นะคะ แล้วก็มีราศีเมษเข้ามาด้วยนะคะที่เห็นได้ชัดๆจากตัวไพ่นะ โอเควันนี้นะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ